สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Arsenal HARD Mode Channel กันอีกครั้งนะครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาการที่น่าเป็นห่วงของกาเบรียล เฆซุสกองหน้าหมายเลขเก้าของทีมเรานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวเกิดอะไรกับกาเบรียล เฆซุสที่ฟอร์มตกลงอย่างน่าใจหายและกลายมาเป็นนักเตะสำรองของ kai havertz ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามต่างๆเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับตัวของกาเบรียล เฆซุสโอเคแหละว่ากาเบรียล เฆซุสนะครับมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลาหายไปทีก็สองเดือนสามเดือนนะครับลงเล่นนี่แทบจะ นับนัดได้เลยนะครับนับประตูได้เลยกับการลงเล่นในหลังซีซั่นแรกนะครับหลังจากย้ายมาตั้งแต่ซีซั่นที่สองนั่นแหละน่าจะเจ็บนานๆครั้งแรกนั่นแหละนะครับมันก็มีอาการบาดเจ็บที่ตามมาเรื่อยๆเลยนะครับและแต่ละครั้งก็ถือว่าไม่เบานะครับไม่ใช่ว่าเจ็บแค่หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์แต่ต้องใช้หน่วยเป็นเดือนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอาการบาดเจ็บในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าถ้าเอาสถิติเป็นตัวเลขมากล่าวถึงเนี่ยกาเบรียล เฆซุสยิงไม่ได้ให้กับอาร์เซนอลมาตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมสองพันยี่สิบสี่นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยเจ้าตัวสามารถทำประตูได้ในเกมที่ออกไปชนะ Nottingham Forest สองประตูต่อหนึ่งในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับและหลังจากนั้นมา สองร้อยห้าสิบเอ็ด วันเป๊ะๆนับถึงวันนี้วันที่แปดตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ สองห้า สองห้าหนึ่ง นะครับคือตัวเลขที่กาเบรียล เฆซุสยังไม่สามารถทำประตูให้กับอาร์เซนอลในรายการที่แข่งขันอย่างเป็นทางการได้เลยนะครับประกอบกับว่าโปรแกรมทีมชาติอีก สิบเอ็ด วันถึงจะมีการกลับมาเตะในพรีเมียร์ลีกนัดไปเยือนบอร์นมัธก็บวกไปเลยอีก สิบเอ็ด วันครับอย่างน้อยๆต้องมี สองร้อยหกสิบสอง วันแน่นอนที่กาเบรียล เฆซุสจะยิงให้อาร์เซนอลไม่ได้นะครับเป็นไปได้เนี่ยผมดูแล้วความน่าจะเป็นน่าจะไปถึงหลักหนึ่งปีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับกาเบรียล เฆซุสเนี่ยตกเป็นรอง kai havertz อย่างจริงจังมากๆด้วยฟอร์มอันร้อนแรงตั้งแต่ครึ่งซีซั่นหลังที่ผ่านมาจนมาถึงซีซั่นนี้นะครับ kai havertz เนี่ยนำเป็นดาวซัลโวของทีมนะครับในการทำทั้งหมดหกประตูทุกรายการเรียกว่ายิงในบ้านติดกันเจ็ดนัดเทียบเท่าสถิติของโรบินฟานเปอร์ซี่ดาวยิงตำนานผีแดงนะครับใจหายเหมือนกันกับสิ่งที่ kai havertz ทำได้และก็เฆซุสหายไปนะครับกลายเป็นว่า kai havertz เนี่ยเป็นเหมือนกับดาวที่กำลังเจิดจรัสอย่างเต็มที่เรียกว่ากลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองแต่เฆซุสกลับ drop ลงไปจากโอกาสที่ได้รับในต้นซีซั่นนะครับก็เรียกว่าไม่น้อย mikel arteta พยายามที่จะผลักดันให้เฆซุสได้ลงทั้งการเป็นเล่นสำรองในช่วงท้ายเกมนะครับเวลาก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆก็ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็มีรวมถึงการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงร่วมกับนักเตะเข้ามาใหม่ที่ยืมมาจากเชลซีอย่าง raheem sterling นะครับแต่ปรากฏว่าภาพที่เราเห็นกาเบรียล เฆซุสมันไม่ใช่เฆซุสคนเดิมในซีซั่นแรกที่เขาเข้ามายกระดับของทีมนะครับซีซั่นแรกเฆซุสเนี่ยสามารถทำประตูในลีกไปมากถึง สิบเอ็ด ประตูนะครับจากการลงเล่น ยี่สิบหก เกมเป็นตัวจริง ยี่สิบสี่ นัดสำรองเพียงสองนัดเรียกว่าเป็นกองหน้าเบอร์เก้าตัวหลักของอาร์เซนอลเลยนะครับเข้ามาถึงก็ยกระดับของทีมทันที แม้ว่าจำนวนประตูอาจจะดูน้อยไปหน่อยสำหรับกองหน้าตัวเป้า แต่แน่นอนครับ เพราะว่าเฆซุสมีอาการบาดเจ็บมารบกวนเกือบๆสามเดือนนั่นเองนะครับ ในช่วงที่พักเบรกทีมชาติไปนะทำให้การลงสนามต่อเนื่องเนี่ยทำได้ไม่ถึง สามสิบ เกมเลยนะครับในซีซั่นแรกที่เข้ามา แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเฆซุสนี่แหละนะครับที่เข้ามายกระดับของทีมจนสามารถเปลี่ยนอาร์เซนอลจากหน้ามือเป็นหลังมือกลายมาเป็นทีมลุ้นแชมป์พร้อมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็เชียร์กันอย่างสนุกสนานมากในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งการมาพร้อมกับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเพียงสองคนเท่านั้นนะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยดูเป็นคนละทีมไปเลย เป็นทีมมีชั้นเชิง มีแท็กติก มีฟูลแบ็ก invert ให้เห็น มีการขับเคลื่อนเกมรุกที่ตื่นเต้นเร้าใจมากเฆซุสที่เรามองเห็นในเวอร์ชันเดิมก็คือนักเตะที่มีสไตล์การเล่นลักษณะลากเลื้อยครับ เป็นการลากเลื้อยเพื่อไปดวลกับกองหลังตัวต่อตัว เป็นการชอบการดวล การเอาชนะคู่ต่อสู้นะครับ เพื่อให้แนวรับของคู่ต่อสู้นี่ปั่นป่วนแล้วก็เสียตำแหน่งก่อนที่จะจ่ายบอลให้เพื่อนสวยๆ หรือว่า killer pass นะครับ assist ไปให้เพื่อนยิง นั่นคือสไตล์ที่เฆซุสทำได้ในซีซั่นแรกที่ย้ายมา แล้วมันทำให้ assist กับประตูเนี่ยมีค่าเฉลี่ยใกล้เคียงกันทำให้เพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยมีประตูเกิดขึ้นมากมายนะไม่ว่าจะเป็นโอเดกาซาก้าหรือว่ามาร์ติเนลลี่นะครับล้วนแล้วแต่ยกระดับเพื่อนๆคนอื่นในแนวรุกไปด้วย เพราะว่าเจ้าตัวไม่ใช่กองหน้าประเภท striker นะครับเป็นตัวที่ยืนในกรอบเขตโทษรอเข้าชาร์จคล้ายๆกับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่เจ้าตัวเป็นกองหน้าที่ประเภทลงมาเล่นบอลมารับบอลมาปั้นเกมคล้ายๆ playmaker นะครับแต่ก็จะเป็นสไตล์แซมบ้าในการลักษณะเลี้ยงหลบเลี้ยงจี้นะครับเลี้ยงแหวกกองหลังให้กองหลังเสียตำแหน่งก่อนที่จะปั้นบอลให้เพื่อนเนี่ยมีโอกาสเข้าไปทำประตู เรียกว่าฤดูกาลแรกที่ย้ายมาเป็นร่างทองของกาเบรียล เฆซุสอย่างแท้จริงครับแต่หลังจากอาการบาดเจ็บหนักในครั้งแรกแล้วเป็นอาการบาดเจ็บที่รบกวนมากในช่วงที่เจ้าตัวกลับมาฟิตเต็มที่นะครับกำลังเรียกฟอร์มกำลังยิงประตูได้อาการบาดเจ็บก็มารบกวนเล็กๆน้อยๆนะครับพักหนึ่งสัปดาห์บ้างพักสองสัปดาห์บ้างจนไปถึงพักสองเดือนสามเดือนนะครับซีซั่นที่ผ่านมาทำให้เฆซุสเนี่ยทำประตูไปได้แค่สี่ประตูในพรีเมียร์ลีกสี่ประตูจากการลงเล่นยี่สิบเจ็ดเกมโดยเป็นตัวสำรองมากถึงสิบนัดเป็นตัวจริงเพียงสิบเจ็ดนัดนะครับจากการบาดเจ็บที่เข้ามารบกวนนะครับเดิมทีเฆซุสก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วและประกอบกับซีซั่นที่ผ่านมาในครึ่งหลังนะครับ kai havertz ได้กลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเป็น kai havertz ร่างทองพอดีนะเฆซุสจะเจ็บไม่เจ็บก็คือคงคงไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนามแน่นอนว่าฮาแวร์ตคือยิงกระจายมากนะครับกลายว่าฮาแวร์ตเนี่ยทำประตูในซีซั่นแรกมากกว่ากาเบรียล เฆซุสอีกนะครับที่สิบสองประตูในลีกถ้าผมจำไม่ผิดนะกลายเป็นว่ามันส่งผลเอฟเฟกต์ต่อเนื่องมาจนถึงซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นปัจจุบันที่ฮาแวร์ตยิงทุกถ้วยรวมไปแล้วหกประตูมีความเป็นไปได้ว่าทุกถ้วยในปีนี้ฮาแวร์ตจะยิงรวมกันมากกว่ายี่สิบประตูแน่นอนครับจากฟอร์มอันร้อนแรงแล้วก็การได้รับโอกาสต่อเนื่องจาก mikel arteta รวมไปถึงการมีลุ้นในฟุตบอลทุกๆถ้วยนะครับจากการที่คาราบาวคัพก็ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโปรแกรมก็ไม่ได้หนักมากนะครับไปเจอทีมลีกรองนะครับก็มีโอกาสที่ kai havertz อาจจะทำประตูได้เพิ่มอีกจากการลงมาเป็นสำรองอะไรประมาณนี้แบบเกมที่ ชนะโบตันไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ กลับมาที่กาเบรียล เฆซุสของเรา อาการมันน่าเป็นห่วงสุดๆเลยนะครับ กลายเป็นกองหน้าเบอร์ เก้า ตัวสำรองไปแล้วผมใช้คำนี้ขีดเส้นใต้เลยว่า กาเบรียล เฆซุสคือกองหน้าสำรองอย่างเต็มตัวครับในแผนงานของ mikel arteta ในซีซั่นนี้ และการที่มีนักเตะที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องอย่างเลอันโดร ทรอสซาร์ที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยทำให้แนวรุกด้านบนของอาร์เซนอลเนี่ยมันมีบูคาโยซาก้ายืนจองอยู่แล้วฝั่งขวานะครับตอนนี้มาร์ติเนลลี่ก็ฟอร์มแรงขึ้นมาอีกฝั่งซ้าย แล้วก็มีฮาแวร์ตหน้าเป้า รวมไปถึงทรอสซาที่เล่นแทนโอเดกาดในบท playmaker แล้วก็บท false nine ด้วย มันทำให้ สี่ คนนี้หมุนเวียนกันเล่นได้ การใช้บริการกาเบรียล เฆซุสเลยกลายเป็นว่าใช้บริการในเกมที่หมุนเวียนนักเตะ และเกมที่เรานำห่าง นั่นคือโอกาสของกาเบรียล เฆซุสครับ น่าเป็นห่วงเหลือเกินว่าด้วยวัยตอนนี้เฆซุสอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เขาจะอายุครบ ยี่สิบแปด ปีเต็ม ซึ่งอายุก็ถือว่าใกล้เลขสามแล้วในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ถ้าคุณยังไม่ peak มีโอกาสที่คุณจะโดนปล่อยตัวนะครับหรือว่าไม่ต่อสัญญาแน่นอน ผมผมมีความเชื่อมั่นลึกๆนะครับ อันนี้แฟนอาร์เซนอลอาจจะรู้สึกว่าสงสารแล้วก็อยากให้โอกาสเฆซุส แต่ผมมองว่าทีมของเรากำลังบินสูง เป็นไปได้ว่าแผนงานจบซีซั่นถ้าเฆซุสเล่นในมาตรฐานนี้นะครับ การได้รับโอกาสแล้วไม่สามารถทำผลงานที่โดดเด่นได้ ผมเชื่อว่าเฆซุสจะต้องถูกขายออกหรือไม่ต่อสัญญานะครับจนกว่าจะเล่นได้ดี เพราะว่าเป็นการเปิดทางให้กับกองหน้าตัวใหม่ที่เราเล็งไว้หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเบนจามินเชสโกหรือว่าดูซานบลาวิดนะครับศูนย์หน้าร่างยักษ์ทั้งสองคนที่จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างแท้จริงเป็นเบอร์เก้าอย่างแท้จริงนั่นเองเพราะเรามีปีกค่อนข้างมากแล้วนะครับก็ต้องมาดูกันว่าปิดฤดูกาลอาร์เซนอลจะได้รับความสำเร็จได้รับถ้วยรางวัลอะไรหรือไม่แผนงานของอาร์เซนอลที่เราชอบเรียกเรียกกันว่า trust in the process เนี่ยจะยังรักษาเฆซุสไว้หรือเปล่านะครับด้วยอาการที่น่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับเรียกว่ามันไม่ใช่เฆซุสที่เรารู้จักในซีซั่นแรกเลย เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างก็คือภาพที่เราเห็นเฆซุสตอนนี้นะครับแฟนบอลเนี่ยมีการวิจารณ์ไปในทางเสียหายหายมากๆเลย ซึ่งส่วนตัวผมก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยเพราะว่าติดตามดูแกตลอดจะเห็นได้ว่าเฆซุสเนี่ยพยายามปั้นตัวเองมากเกินไป แกพยายามปั้นด้วยการเลี้ยงไปทำเองนะครับเหมือนได้บอลปุ๊บเนี่ยแกมองแค่บอลกับประตู แกแทบจะไม่มองเพื่อนคนอื่นๆ หรือว่ามองการทำเกมใน play นั้นๆเลย โดยเฉพาะเกมที่ลงเล่นในบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันเห็นได้เลยว่าแกนี่ปั้นเยอะมาก ปั้นตัวเองนะครับไม่ใช่ปั้นเพื่อนนะเทียบกับ raheem sterling ที่ลงเล่นพร้อมกันนะครับสเตอร์ลิงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยยังดูดีกว่าเฆซุสอีกนะสเตอร์ลิงไม่ได้พยายามทำด้วยตัวเอง ไม่ได้พยายามจะยิงประตู ทั้งที่ตัวเองเนี่ยมียิงหนึ่งจ่ายหนึ่งในคาราบาวครับไปแล้วด้วยสเตอร์ลิงเนี่ยยังเล่นมีมิติ สร้างความอันตรายลากไปสุดเส้นเปิดบอลเข้ามาให้เพื่อนได้เข้าทำได้มีจังหวะได้เสียนะครับ แต่การเป็นเฆซุสเนี่ยโอ้โหแกดูไม่ใช่กองหน้าคนเดิมอะกองหน้าที่ไล่ press คู่แข่งหนักๆไล่ press เก่งๆ ขยันลงมารับบอลขยันพาบอลขยันปั้นเกมเนี่ยหายไปหมดเลยกลายเป็นแกรอแต่บอลครับยืนรอแต่บอลแล้วก็พยายามแบบจะบอกว่าเฮ้ยผมจะเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะฮาแวร์ตนายลงไปประมาณนี้ลงไปรับบอลลงไปเราเลยเห็นฮาแวร์ตเนี่ยทำทุกอย่างในสนามครับลงมาเป็นเบอร์แปดรับบอลปั้นบอลขึ้นไป เฆซุสนี่กลับเป็นว่าไปยืนค้ำรอได้บอลสวยๆแล้วก็มีเล่นเองทำเองยิงออกไปยิงติดล็อกเข้าขวาอย่างเดียวโดยเฉพาะล็อกเข้าขวาเนี่ยไม่รู้แกเป็นอะไรของแกได้บอลจะจี้ขวาอย่างเดียวมันเป็นสเต็ปที่เขาดักได้ง่ายแล้วหลายจังหวะเนี่ยนะครับมีหลายๆจังหวะเลยในเกมเนี่ยที่มันควรที่จะเป็นจังหวะอันตรายแล้วก็เฆซุสทำประตูได้แต่แกก็ล็อกแต่ขวาขวาขวาอย่างเดียวนะมันชั้นเชิงมันดูหายไปนะมันดูเหมือนใจร้อนอยากจะเข้าไปยิงประตูไวๆประมาณนี้ประมาณนี้นะครับปัญหาของกาเบรียล เฆซุสแล้วก็ความมั่นใจที่มันยังไม่กลับมากับการที่ทำอะไรไม่ได้เลยทั้งประตูทั้งแอสซิสต์กับโอกาสที่ลงสนามอย่างต่อเนื่องในซีซั่นนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวสำรอง kai havertz อย่างเต็มตัวอย่างที่ผมบอกไปครับและโอกาสที่จะกลับมาถ้าเจ้าตัวไม่เปรี้ยงป้างจริงๆไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์ไม่ว่าจะเป็นการได้รับโอกาสมากหรือน้อยก็ตามผมเชื่อว่าเฆซุสนี่แหละจะถูกขายออกช่วงปิดซีซั่นเชื่อเหลือเกินนะถ้าฟอร์มอย่างนี้นะถ้าฟอร์มอย่างนี้ถ้าไม่มีจุดเปลี่ยนนะครับหรือถ้าไม่ถูกขายออกก็คงจะไม่ต่อสัญญาครับเพราะว่าเจ้าตัวอายุก็ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งคนละเคสกับเรโนรอสซาเลยรอสซายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็จริงนะครับแต่ผลงานคือเราก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับอยู่มายังไม่สองปีเต็มทอสซาซัดไปยี่สิบประตูสิบสามแอสซิสต์นะครับแล้วก็การบาดเจ็บก็ไม่ค่อยมีนะครับจะสำรองจะตัวจริงก็ยิงได้ตลอดยิ่งตัวจริงนี่คือฟอร์มสะเดามากครับแล้วก็ถูกจับเล่นไปทั่วเลยนะก็ยังรักษามาตรฐานได้สูงอยู่ดียังมีประตูมีแอสซิสต์มีปั้นเกมสวยๆแทนมาร์ตินโอเดกาทำให้ผลงานของทีมยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับในทุกถ้วยทุกรายการนะครับที่เล่นไปประมาณสิบนัดสิบเอ็ดนัดเนี่ยนะครับอาร์เซนอลยังไม่แพ้ใครนะครับจากการที่ไร้โอเดกาไปหลายนัดแล้วก็เป็นทอสซาเองที่ลงมาทำหน้าที่นะครับถ้ากาเบรียล เฆซุสยังกลับมาไม่ได้ ก็เตรียมทำใจกันรอนะครับสำหรับแฟนๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่ากาเบรียล เฆซุสจะหาจุดเปลี่ยนมาได้เร็วๆนะครับเหมือนเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่เริ่มกลับมายิงได้กลับมาแอสซิสต์ได้นะครับในส่วนของกาเบรียล เฆซุสเองก็เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับหวังว่าเจ้าตัวจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเร็วๆวันนี้นะครับจนถึงนัดเจอบอร์นมัธในวันที่สิบเก้าตุลาคมก็จะครบสองร้อยหกสิบสองวันที่กาเบรียล เฆซุสยังยิงไม่ได้นั่นเองครับก็ภาวนาช่วยให้เจ้าตัวทำได้ก่อนสามร้อยหกสิบห้าวันหรือหนึ่งปีนะครับไม่งั้นเดี๋ยว งานเข้านะครับเดี๋ยวงานเข้านะสำหรับกาเบรียล เฆซุสโอเค อี พี นี้เราก็มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับสำหรับสถานการณ์ของกองหน้าตัวหลักเบอร์เก้าของเรากาเบรียล เฆซุสนะครับหวังว่าแฟนๆปืนจะชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนจากกันไปกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่องของเราทะลุหลักไมล์ที่ หนึ่งพัน Subscriber ให้ได้นะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆมีคอนเทนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ตัวผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ทำสคริปต์ทำเรื่องราวของนักเตะหลายๆคนในทีมรวมไปถึงสถานการณ์ต่างๆในวงการฟุตบอลมาพูดคุยกันเยอะๆนะครับจะได้สนุกสนานไปพร้อมกันนั่นเองอย่าลืมที่จะคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับ โอเคไปเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ